เร่งการย่อยสลายของใบไม้แห้งด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ เราเร่งการย่อยสลายให้ใบไม้เพื่อที่จะได้กลายเป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็รดนะคะได้นำใบไผ่แล้วก็ใบลำไยค่ะ มาคลุมไว้ที่กอไผ่นะคะ เพื่อทำไผ่นอกฤดูเนาะ ในคลิปนี้รถก็เลยจะมา อ่าใส่น้ำหมักจุลินทรีย์เพื่อย่อยสลายให้กับเขานะคะ วิธีการใช้นะคะก็สองฝาค่ะต่อน้ำหนึ่งบัวนะคะ ถ้าใครใช้บัวนะ ก็ใส่ไปเลยค่ะสองฝา ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำไป ราดไปรดนะคะบน ใบไม้ที่เราได้กองไว้ได้นำไปคลุมตามโคนต้นไม้นะคะ อันนี้เป็น ต้นไผ่นะคะ ก็คลุมกอไผ่ไว้นะคะ รดนะคะให้ทั่วค่ะ เมื่อเราเชี่ยวชาญด้านการผสมแล้วเราก็กะเอานะคะ กะว่าน้ำหมักที่เราเทไปเนี่ยได้ประมาณสองฝา แล้วก็เทน้ำเปล่าลงไปในบัวนะคะ แล้วก็นำไป รดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ และถ้าเราจะใช้ถังขนาดสองร้อยลิตรนะคะ รถก็จะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ประมาณ ลิตรกว่านะคะ ก็คือหนึ่งส่วนสามของ แกลลอนสี่ลิตรอะค่ะ ก็เทไปในถังสองร้อยลิตรนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเนาะ มันเป็นหัวเชื้อนะคะ ก็ผสมกับน้ำได้เยอะหน่อย เราก็ใช้บัวรดน้ำเนี่ยแหละค่ะ ตักน้ำในถังนะคะ แล้วก็นำไปรดบริเวณ ใบไม้แห้งนะคะ ที่เราได้คลุมต้นไม้ไว้นะคะ ก็รดให้ทั่วให้ชุ่มค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับรถไอเดียเกษตรพารวยค่ะ ขอบคุณค่ะ